ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่าน เข้าสู่ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วครับ สุขภาพไม่ดีครับก็ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะครับก็มา รับชมขบวนรถครับ721ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับ
ห้วยสัก 72153ครับ
ท่านเข้าสู่ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วครับก็เป็นการออกมา
ครับนี่ถ่ายทอดเหนือ72153ครับ
มอบห่วงให้ขบวนรถนะครับแล้วก็รอรับห่วงนะครับจากขบวน721นะครับก็ผ่านไปแล้วครับก็เป็น รถสินค้า วันนี้ก็มา สั้นนะครับประมาณ 100 เมตร 150 เมตรนะครับก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย
หัว 721 มาวันนั้น 1453 พระ 213 ลงมาท้ายขบวนเรียบร้อยครับ
นะครับ FC นะครับ FC ท่านใด เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊าป๊าพยอม มาแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ สถานีครับก็มีการก่อสร้าง นะครับก่อสร้างรางคู่ แล้วก็ อาคารใหม่นะครับ ก็ป๊าป๊าก็ออกมารับห่วงนะครับซึ่ง วันนี้แดดร้อนนะครับแดดร้อนจัดเราต้องคุมหน้าคุมตา นะครับก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ จากช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วนะครับสวัสดีครับ